โอ้โห โอ้โห โคตรแรงเลยฮะ สวัสดีครับ ผมอาร์ท ท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ BMW นะฮะ F32 420D นะฮะ จัดชุดท่อสูตร EURO ARTS นะฮะ เสียงซุปเปอร์คาร์นะฮะ แบบดีเซล แล้วก็อัตราเร่งแบบโอ้โห รอบฟาดแบบหนักหน่วงมากนะฮะ สนใจนะครับ BM 420D นะฮะ F32 หรือ BM ทุกรุ่นนะฮะ จัดชุดท่อสูตรเสียงซุปเปอร์คาร์ EURO ARTS Exhaust นะฮะ มาท่อซิ่งได้เลย สูตรรับหญิงท้องรอครับ แต่ไม่มีโควิดนะครับ <laughs> มาได้เลยครับ แรงแน่นอนขอบคุณครับ